Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.
ค่ะที่นี้คือหาดทุ่งวัวแล่นนะคะอำเภอปะทิวค่ะ จังหวัดชุมพร วันนี้พวกเราพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยว ชายทะเลทุ่งวัวแล่นกันค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดชุมพรนะคะ คำว่าทุ่งวัวแล่น ของที่นี้นะคะ หมายถึงว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะ เคยเป็นป่ารกดงดิบอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีนายพรานมาล่าสัตว์ แล้วก็ไปยิงไอ้งัวกระทิงเนี่ยค่ะ แล้วก็งัวกระทิงก็ล้มลงก็เหมือนกับว่าจะตายแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอสักพักหนึ่งเขาก็ลุกขึ้นมา แล้วก็วิ่งเข้าป่าไปเลยนายพรานก็งง แล้วก็พอ ความเล่าคำล่ำลืออะไรประมาณนี้ก็ล่ำลือกันมานานๆก็เลยให้ชื่อว่าทุ่งงัวแล่น คือว่าอยู่ๆงัวมันแล่นขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือชายทะเลของหาดทุ่งวัวแล่นนะคะ มันจะเป็นลักษณะคือเป็น ท้องทะเลแบบริมหาดอ่ะยาวๆเดินเล่นสบายๆแล้วช่วงที่ริมหาดนะคะ จะไม่มีร่มไม่มีร้านค้ามาให้แบบ แบบรบกวนสายตาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นต้นไม้อะไรมองแล้วจะ สบายตาค่ะ แล้วก็น้ำทะเลที่นี้นะคะ มันก็จะมีความใสประมาณหนึ่งของอ่าวไทยอะค่ะ ไม่ใช่อันดามัน แล้วก็ผู้คนก็มาใช้บริการใช้ได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ลมมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็สถานที่นี้มันแปลกอย่างหนึ่งนะคะ มันจะมีถนนกั้น ตรงกลางอะค่ะ ถนนกั้น คือว่าร้านค้าไม่อยู่ติดริมทะเล มันจะมีถนนกั้นไปอยู่ฝั่งหนึ่งคือจัดระเบียบไปเลย แล้วก็สถานที่เหมือนกับ รีสอร์ทอะไรประมาณนี้มันจะอยู่ข้างหลังร้านค้าไปอีกทีนึง โดยที่จะมีซอยเล็กๆเข้าไปอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผมขยายความอีกนิดนึงนะฮะหาดทุ่งวัวแล่นนะฮะเป็นชายหาดสาธารณะนะฮะของปะทิวนะฮะอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะฮะที่เพื่อนๆดูอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือเป็นชายหาด นะฮะซึ่งเป็นชายหาดที่ว่าโล่งยาวตลอดแนวเลยครับ ก็คือบริเวณชายหาดนี้ก็คือจะไม่มีร่ม ไม่มีเตียงนอนสำหรับนอนอาบแดดอะไรอย่างนี้ฮะ
ไม่มีร้านขายของอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ นะฮะจะไม่มีก็คือจะเป็นหาดโล่งๆนะฮะ ก็คือจะมีชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมานะฮะก็ แวะมาพักผ่อนกันบริเวณนี้นะฮะ
ค่ะนี่ก็ข้างหลังนะคะก็คือชายหาดค่ะติดกับทะเลเลยนะคะเป็นชายหาดกว้างค่ะมีทรายสะอาดนะคะพูดถึงแล้วก็ทอดยาวไปเรื่อยมองสุดหูสุดตาค่ะก็ช่วงบริเวณที่เป็นชายหาดนะคะจะกว้างมากซึ่ง จะต่างจากที่อื่นนะคะเพราะว่าที่อื่นส่วนมากแบบจะมีชายหาดน้อยเพราะน้ำเซาะอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าที่นี้ยังมีชายหาดเป็นธรรมชาติอยู่เยอะคือกว้างน้ำก็โอเคนะคะจะใสประมาณหนึ่งของระดับของอ่าวไทยอะค่ะก็น่าจะมาเที่ยวนะคะมีสถานที่เนี่ย ดีๆอะยังแบบธรรมชาติ ยังมีอยู่มากอะค่ะก็น่าจะมาเที่ยวกันค่ะ
ครับด้านหลังพิธีกรนะฮะถ้าเพื่อนสังเกตดูนะฮะก็จะเห็นนะฮะระลอกคลื่นนะฮะซัดเข้าหาชายหาดนะครับก็เป็นคลื่นลมที่ไม่แรงมากครับ พาเด็กมาเล่นอะไรอย่างนี้ฮะปลอดภัยครับ นะฮะแล้วก็ชายหาดของหาดทุ่งวัวแล่นนะฮะมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าชายหาดมีความกว้างและยาวนะฮะ ต่างจากชายหาดทั่วๆไปของจังหวัดทางภาคใต้นะครับ นะฮะทรายก็ค่อนข้างละเอียดนะฮะอาจจะไม่ขาวเหมือนทางระยองนะฮะแต่ก็ถือว่า สวยพอประมาณนะฮะ นะครับพิธีกรเป็นยังไงบ้างครับสัมผัสอากาศที่นี่ร้อนมากไหมครับ
สบาย ก็ร้อนแต่ว่าไม่ถึงกับแบบทนไม่ได้ไงก็ร้อนเหมือนกันแต่ว่าลมเขาเย็นนะลมไม่เหนียวทีนี้คือลมไม่เหนียวลมจะเย็นเย็นสบายแต่ที่ชอบอย่างหนึ่งนะรู้สึกว่า แบบทะเลเขาสวยอ่ะสวยใช้ได้
ครับคือลมธรรมชาติตรงนี้นะฮะต่างจากบางจังหวัดครับก็คือถ้าโดยทั่วไปลมทะเลเวลาพัดเอาเกลือนะฮะกลิ่นไอเกลือเข้ามาเราจะรู้สึกเหนียวนะฮะแต่ตรงนี้ไม่เหนียวฮะรู้สึกว่าตัวแห้ง นะฮะ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับผมมาถ่ายแต่แดดไม่ร้อนจัดมากครับ
อืม ใช่ ขนาดบ่ายๆนะยังพอสู้ไหว
นะฮะ นี่ครับถ้ามองไปด้านหลังพิธีกรนะฮะก็จะเห็นนะฮะมีนักท่องิเที่ยวเยอะแยะครับจอดรถเนื่องจากว่าวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะฮะเป็นวันหยุดราชการ
ช วๆ
ก็มีนักท่องเที่ยวออกมาพักผ่อนกันเยอะแยะครับ นะฮะถ้ามองไปทางปลายหาดนะฮะส่วนนู้นก็จะเป็น รีสอร์ทที่พักนะครับแล้วก็เป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะครับ นะฮะเพื่อน
พูดถึงน้ำโคตรสีครามเหมือนกันนะพี่ดูที่มันลิบๆมัน
ครับเพื่อนๆที่มาเที่ยวนะฮะอย่าลืมนะฮะจังหวัดชุมพรแม้จะเป็นแค่เมืองผ่านของภาคใต้นะฮะซึ่งจะขึ้นไปสู่ภาคกลางแล้วนะฮะแต่ก็ไม่มีดีเยอะครับ นะฮะ
ค่ะข้างหลังของพิธีกรนะคะก็คือเป็นถนนที่บอกเมื่อตะกี้ค่ะว่าถนนยาวรอบหาดเลยนะคะแล้วก็พอข้ามถนนไปอีกฝั่งนึงก็คือร้านค้าร้านอาหารแล้วก็ในซอยเล็กๆของร้านค้าค่ะจะเป็นรีสอร์ทที่ให้คนมาพักมาเที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าพ้นไปอีกด้านนึงก็จะเป็นร้านอาหารอะไรอะค่ะ
ครับ ตรงข้ามกับชายหาดนะฮะถ้ามองไปซีกนี้นะฮะตรงบริเวณรูปปั้นของวัวแล่นนี้นะฮะ ส่วนปลายของชายหาดนะฮะจะเป็นที่ตั้งของร้านอาหารทะเลนะฮะพวกซีฟู้ดอะไรทั้งหลายแหล่แล้วก็ที่พักรีสอร์ทก็จะอยู่ทางด้านปลายของชายหาดนะครับ
ค่ะข้างหลังนี้นะคะก็คือข้ามถนนไปอาจจะเป็นร้านค้าค่ะร้านค้าเนี่ยร้านอาหารนู่นนี่อะไรประมาณนี้ค่ะให้เราสั่งอาหารมานั่งกินได้ที่ริมชายหาดแต่ถ้าว่าเราไม่สั่งอาหารเขาก็ให้เช่าเสื่อ50 บาทแต่ว่าถ้าเราสั่งอาหารเสื่อฟรีใช่ไหมคะ
เออฟรีใช่ค่ะ
ครับก็คือมีบริการเสื่อโต๊ะนะฮะสำหรับนั่งริมชายหาดชมธรรมชาติก็คือน้ำทะเลนะฮะ นี่ครับผมแผนกล้องให้เห็นนะฮะจุดที่นั่ง นะฮะ ด้านหน้าก็คือชายหาดครับ สวยงามครับ ตรงนี้ร่มรื่นครับอยู่ภายใต้ต้นไม้นะฮะ
ค่ะนี่ก็คือที่พวกเรามานั่งรออาหารกันอยู่นะคะอีกสักพักหนึ่งอาหารก็คงมาก็มีอะไรมั่งอ่ะส้มตำหมอส้มตำ
มีส้มตำหมูแดดเดียวมีน้ำตก
หมูแดดเดียวน้ำตก แล้ว
แล้วก็ต้มยำทะเล
อาหารทะเลด้วยนะฮะ
อาหารทะเลกุ้ง
กุ้งหอยปูปลา
หอย
กุ้งหอนปู
นะฮะ
ปูปลามีหมดเลย
ปลา
ครับ
ทุกอย่างร้านเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ก็คือเป็นอาหารยอดนิยมนะ
ใช่ มีห้องน้ำ
ใช่
ของ
สะอาดให้บริการทุกร้านเลย
มีห้องน้ำให้ด้วย
ครับชายหาดนะฮะเพื่อนๆที่มาเที่ยวนะฮะนอกจากมานั่งทานอาหารทะเลนะฮะก็มีพ่อค้านะฮะมาขายโรตีสายไหมอยุธยานะครับ
เป็นไงคะขายดีไหม
นะฮะ
ขายดีครับ ขายที่นี่ประจำครับ
น้องขายมากี่ปีแล้วครับ
มาย้ายมาอยู่ที่ชุมพรปีเศษๆแล้วครับ
อ๋อครับ
ย้ายจากอยุธยามาอยู่ชุมพรครับ
คือเป็นคนอยุธยานะฮะแต่มาอยู่ชุมพร
ครับ มาอยู่ชุมพรชอบครับ ทะเลสวย
ครับ
<laughs> อากาศดี
อยุธยามีทะเลไหมครับ
ไม่มีครับ <laughs>
<laughs> นะฮะโอเคครับขอให้ขายดีๆครับ
ขอให้ขายดีนะคะจ้าสวัสดีจ้า
ครับตอนนี้พิธีกรก็ยืนอยู่ หน้าร้านอาหารนะฮะซึ่งอยู่ด้านหลังของชายหาดนะครับ นะฮะก็มีร้านอาหารเยอะแยะครับให้เราเลือก
อัน
รับประทาน
นี้น่าจะเป็นอาหารทางอีสานด้วยแล้วก็ทะเลด้วย
นะฮะ
รวมกัน เนี่ยก็มีลาบปลากระพงปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวแล้วก็หอยแครงลวกอะไรส้มตำอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นเป็นอาหารทะเลนะฮะมาเที่ยวทะเลก็ต้องรับประทานอาหารทะเลนะครับ
แจ้งไว้ ใช่
นะฮะมีร้านให้เพื่อนๆเลือก รับประทานเยอะแยะครับเนี่ยตลอดแนวถนนเลยครับ
ใช่
นะฮะตอนนี้พิธีกรสั่งไปรับประทานแล้วใช่ไหมครับ
สวย สั่งแล้วค่ะรอเพื่อนเพื่อนนั่งรอทานอาหารอยู่ตอนนี้พวกเราก็มาเดินสำรวจดูว่าเขามีอะไรกันบ้างที่สำหรับไว้เดินชมอะไรประมาณนี้ค่ะมีอะไรไว้บริการคุณลูกค้าบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ เพื่อนๆที่มาปะทิวนะฮะหาดทุ่งวัวแล่นนะครับนะฮะอาหารหารับประทานง่ายครับ นะฮะมีเมนูให้เลือกเยอะครับ นะฮะ ที่ดูๆก็เมนูทุกเมนูน่าทานนะครับ นะฮะหอยแครงลวกนะ100 เดียวครับ นะฮะ100 เดียวเอง
ก็ส่วนมากจะเป็นอาหารแบบง่ายๆเนาะแบบสั่งสะดวกสั่งปุ๊บได้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ ใช่ครับกินง่ายรวดเร็วนะฮะ
ง่ายๆ
นี่ครับเนี่ยร้านค้าก็อยู่ตรงนี้นะหันไปฝั่งโน้นก็คือชายหาดแล้วครับ นะฮะรถลาก็มาถึงก็จอดหน้าชายหาดได้เลยครับ สะดวกสบายครับ นะฮะเป็นถนนเล็กๆเข้ามายังหน้าชายหาดนะฮะ เนื่องจากว่าไม่ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนฝั่งอันดามันนะฮะผู้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
รู้สึกจะเดินทางมาก็สะดวกนะ
ครับ
สะดวกมากเลยห่างจากตัวเมืองประมาณ16กิโลอะค่ะจากตรงนี้จากตัวเมืองมาณที่ทุ่งวัวแล่นเนี่ยประมาณ16กิโล
ครับไม่ไกลครับจากเมืองนะขับรถแล้วก็ถนนก็ดีครับชุมพรถือว่าเป็นจังหวัดทางภาคใต้อีกจังหวัดหนึ่งนะฮะที่ถนน
ไม่ไกล
ในการเดินทางมายังจุดท่องเที่ยวนะฮะเช่นชายหาดริมทะเลเนี่ยฮะสะดวกสบายครับถนนลาดยาง ดีมากเลยครับ
เนี่ยค่ะอาหารมาแล้วครบสั่งเล็กๆน้อยๆกินเล่นๆไปก่อนเพราะว่าเพิ่งทานข้าวมาเมื่อกี้ก็เนี่ยสั่งมีส้มตำมีเนื้อมีอะไรประมาณเนี้ยค่ะใครเมื่อกี้เคงสั่งเหรอ
ก็มีหมูแดดเดียว ลาบหมูน้ำตก ส้มตำไทย สั่งแค่3อย่างข้าวเหนียว กินเล่นๆนะคะ เพราะว่านั่งรอไปก็นั่งกินเล่นๆไป
ค่ะไม่ได้สั่งเป็นทางการเยอะ
เตรียมเงินจะไปห้องน้ำ
นะครับรับประทานอาหารชายทะเลไปนะฮะบรรยากาศดีๆนะก็เจริญอาหารนะครับ
ใช่ใช่
นะฮะ นั่งกินไปมองวิวธรรมชาติคลื่นทะเลนะฮะ เพื่อนๆที่มีโอกาสว่างนะฮะแวะมาชุมพรได้นะครับบรรยากาศดีครับไม่ร้อนนะฮะ ยิ่งช่วงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ยน่ามาเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ใช่ใช่ เขาบอกแล้วว่าสงกรานต์กับปีใหม่สนุกมากตรงนี้ค่ะณจุดนี้นะคะก็มีเสื่อมีอะไรประมาณนี้ค่ะให้เราถ้าใครที่ไม่ต้องการทานอาหารก็เช่าเสื่อไปนอนไปนั่งอะไรได้แต่ถ้าทานอาหารก็ไม่ต้องเช่าเขาให้ฟรีเลยแล้วก็มีห้องน้ำไว้บริการให้อาบน้ำอะไรด้วยถ้าใครเล่นน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับสะดวกครับ
สะดวก
<coughs> มาชายหาดทุ่งวัวแล่นนะฮะเล่นน้ำทะเลเสร็จนะฮะก็มีบริการห้องน้ำนะครับอาบ่น้ำนะฮะสุขา5
ใช
บาท
5บาท
อาบน้ำ10 บาทเองครับ นะฮะจะได้ไม่เหนียวตัวครับ
เนี่ยนี่เขาเขียนป้ายบอกไว้หมดเลย
ครับสะดวกครับสะดวกมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เป็นเจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
โสภาครับ
พี่โสภานะฮะ
โสภาครับ
ครับ
เจพาซีฟู้ด
อ๋อครับเปิดอาหารซีฟู้ดนะฮะ
<laughs> ครับ
ขายมานานแล้วยังครับ
มาตรงนี้8 ปี
8 ปีนะฮะที่ผ่านมานี้ปกตินี้ขายดีไหมครับในช่วง
ครับ 8 ปี
season
ก็ได้เรื่อยๆอะครับ
เรื่อยๆนะฮะ
ครับ
ก็คือนักท่องเที่ยวจะเข้าเยอะก็ช่วงหน้าร้อนใช่ไหมครับ
ก็ ช่วงหน้าร้อน
อ๋อ
ไป
ฮะก็คือหน้าร้อนฮะหน้าร้อน
ครับ
ปกตินักท่องเที่ยวต่างชาตินี่เข้ามาเยอะไหมครับ ชุมพรเนี้ย
นักท่องเที่ยวต่างชาติมันเหมือนกับทางผ่านนะ
อ๋อเป็นทางผ่านมีบ้างแต่ไม่เยอะใช่ไหมฮะ
ครับมีบ้างแต่ไม่เยอะ
โอเค
ลักษณะ
นะฮะ
มาไม่เยอะ
ก็เลย มาถ่ายทำให้เพื่อนๆที่ดูช่องพี่องุ่น Channel เห็นนะฮะว่าพ่อค้าเขาก็ทำธุรกิจกันได้นะ
ครับ
แม้นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้าไม่เยอะแต่ก็มีคนในมาเที่ยว
ครับ
นะฮะ ครับขอบคุณพี่มากครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือร้านขายเสื้อผ้า แบบเดินชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้บริการให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ก็สวยๆค่ะ ไว้ใส่ชุดแล้วก็เดินเล่นอะไรตามริมหาดเนี่ยค่ะ ก็มีหลายแบบนะคะ สวย
ครับสำหรับเพื่อนๆที่มาชายทะเลนะฮะชายหาดทุ่งวัวแล่นแห่งนี้นะฮะบางทีไม่ได้พกพา
อ่าใช่
เสื้อผ้าว่ายน้ำทะเลมาฮะก็มาหาซื้อได้นะฮะบริเวณหน้าหาดนะครับ
ของเด็กก็มีนะคะ
นะฮะมีหมดครับชุดเด็กชุดผู้ใหญ่นะฮะ ชุดสวยๆครับสำหรับใส่เดินเล่นชายทะเลชายหาดนะครับ
ค่ะ คุณพี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ
พี่ก้อยครับพี่ก้อยเปิดร้านขายพวกเสื้อผ้าที่ใช้สำหรับใส่ เล่นน้ำทะเลอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้วนะฮะปกติขายดีไหมครับ
ก็จะขายดีช่วงเทศกาลน่ะค่ะ
อ๋อช่วงเทศกาลก็คือส่วนมากจะเป็นช่วงเมษาหน้าร้อนใช่ไหมครับ
ถ้าเป็น ใช่ ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ หรือจะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ขายได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ
ครับเนี่ยฮะสะดวกนะฮะมาร้านพี่มีชื่อร้านไหมครับ
มีชื่อร้านค่ะ ชื่อร้านมัดย้อมบีช
อ๋อมัดย้อมนะฮะคือหลักๆก็ขายผ้ามัดย้อมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มัดย้อมด้วยทั่วไปด้วยอะค่ะ
ครับ
ได้ทั้งหมดเลย
ครับพี่มีอะไรจะโปรโมทร้านตัวเองพูดได้เลยครับ
ก็ไม่มี อะไร จะโพรโมต แต่ว่าก็อยากโพรโมตหาดอะค่ะว่า
นะฮะ
หาดนี้สวยสะอาดค่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็คน ลูกค้าเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าคนไทย ก็มีฝรั่งบ้างเล็กน้อย
ครับ ฮะ
อาหารก็อร่อย
ครับ
ที่พักก็สะอาด
ครับ
แล้วก็บรรยากาศก็ดีค่ะ
ครับโดยเฉพาะถ้าจะซื้อเสื้อผ้าใส่เดินชายทะเลนะฮะผ้ามัดย้อมนะ
ก็มีทุกแบบทั้งเซตครอบครัว
ต้องมาที่ร้านนี้เลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
อีกครั้งครับร้านชื่ออะไรแล้วครับ
ร้านมัดย้อมบีชค่ะ
มันมัดย้อมบีดนะฮะครับ
ค่ะ
ครับก็ขอให้กิจการพี่เจริญรุ่งเรืองนะฮะขายดิบขายดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอุดหนุนเยอะๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ <chuckles>
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make.
เมื่อกี้ก็ไปสัมภาษณ์แม่ค้าอะไรประมาณเนี้ยเขาให้ ความรู้มาว่าไอ้ทุ่งวัวแล่นเนี่ยนะคะถ้ามาหน้าแลนด์มาร์คของมันก็คือสงกรานต์และปีใหม่ สงกรานต์นะคะจะมีงาน3วัน3คืน เขาบอกว่าจะปิดถนนนี้เลยคือเป็นกลายเป็นถนนคนเดินเลย แล้วก็มีการจัดงานสวยมากสนุกคนเต็มหาดอะไรประมาณนี้เขาบอก แล้วปีใหม่ด้วยนะคะก็จะจัดงาน31กับวันที่1ก็เหมือนกันจะปิดถนน แล้วก็กลายเป็นถนนคนเดินคือไม่ให้รถเข้ามาเลยอะค่ะ แล้วริมหาดนี่ก็จะมีการจัดงานสิ้นปีต้อนรับปีใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ จัดสวยมากเขาบอก ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะมาเที่ยวทุ่งวัวแล่นนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสจริงๆ ก็ขอให้มาสงกรานต์กับปีใหม่ จะได้พบเจอสิ่งที่สวยๆงามๆและสนุกสนานมากค่ะเขาบอก
ครับก็คือช่วงเทศกาลสงกรานต์กับ
ปีใหม่
เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ ที่หาดทุ่งวัวแล่นนะฮะเขาจะมีการจัดถนนคนเดินก็คือห้ามรถเข้าผ่านในบริเวณนี้นะฮะก็จะจัดเขาดาวกันบริเวณ
ใช่
ชายหาดทุ่งวัวแล่นนะครับ
คนจะเยอะมากเขาบอกจะมาจากส่วนมากจะมาจากกรุงเทพแล้วก็แวะตรงนี้คือระยะทางมันก็โอเคอ่ะไม่ไกลเกินอะไรประมาณเนี้ยไม่ต้องลงไปถึงอันดามันอะไรแบบเนี้ยค่ะแค่มาแวะที่ตรงหัวแล่นนี่แหละค่ะสนุกก็บอกสวยให้แวะมาเขาก็เชิญชวนนะคะเมื่อกี้ค่ะ